AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Aqua Life Channel กันอีกครั้งครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมและที่ผมยืนอยู่นี้คือสำริดฟาร์มหรือว่าสอฤฟาร์มนั่นเองนะครับ สำริดฟาร์มหรือสอฤฟาร์มเนี่ยครับมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นฟาร์มกุ้งที่ เลี้ยงแบบพัฒนานะครับ แล้วก็มีการนำในเรื่องของตัวเทคโนโลยีต่างๆนะครับผมระบบ Internet of Things ต่างๆ มาบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเลี้ยงนะครับผม เดี๋ยวในส่วนของตัวแนวคิดและคอนเซปต์ในการเลี้ยงกุ้งอย่างไรในฟาร์มแบบพัฒนาอย่างนี้ ให้ได้กำไรในเงื่อนไขที่ราคากุ้งในปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปคุยคำตอบกันครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะมาคุยในเรื่องของตัวแนวคิดฟาร์มเลี้ยงกุ้งแบบพัฒนา แต่ว่าเลี้ยงอย่างไรให้มีกำไรมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรให้มีกำไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางคุณเอ็มเจ้าของสอฤฟาร์มนะครับผมสวัสดีครับคุณเอ็มครับ
ครับครับ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับคุณเอ็ม
ครับชื่อสุพนันท์บุญชูครับชื่อเล่นชื่อเอ็มครับก็ เลี้ยงกุ้งมาประมาณ3 ปีครับแต่ว่าจริงๆอ่ะครอบครัวเลี้ยงมา10 กว่าปีแล้ว
ครับผมให้คุณเอ็มเล่า background นิดนึงว่า เรื่องของตัวสอฤฟาร์มเนี่ยความเป็นมายังไงบ้าง
ตอนก่อนเลยคือ <coughs> ตอนก่อนเลยก็คือ ตรงคือที่ตรงเนี้ยจะเป็นสวนกล้วยไม้ครับแล้ว เรื่องของกล้วยไม้อะไรเงี้ยคือพ่อเขาไม่ถนัด เรื่องการทำสวนกล้วยไม้ทำสวนฝรั่งก็เลยลองมา เปิดบ่อเลี้ยงกุ้งดูซึ่งมีอาคนหนึ่งแนะนำมาก็เปิดบ่อเนี้ยบ่อแรกเลยพอเปิดบ่อแรกแล้วมองเห็นว่าการเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันเป็นอาชีพเกษตรกรรมที่ค่อนข้างที่จะทำกำไรทำอะไรค่อนข้างได้ดีครับก็เลยเลี้ยงเริ่มเปิดเลี้ยงมาเรื่อยๆครับ
ครับผมแล้วอยากจะถามถึงแนวคิดว่าทำไมเราถึงปรับเปลี่ยนการเลี้ยงกุ้งแบบดั้งเดิมจนเป็นแบบพัฒนาในปัจจุบันครับคุณเอ็ม
ครับ ต้องบอกว่าตรงพื้นที่ตรงเนี้ยมัน ปัญหาเรื่องการถ่ายเทน้ำออกคลองสาธารณะเนี่ยมันค่อนข้างจำกัด ก็เลยเมื่อก่อนเลี้ยงสี่บ่อเลยเลี้ยงสี่บ่อเลยแล้วก็ ไม่มีบ่อพักน้ำไม่มีบ่อเก็บน้ำอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอช่วงหลังๆปุ๊บ ปัญหาความเค็ม ก็เลยต้องมีเป็นบ่อพัฒนาแบบนี้ด้วยเรื่องของการถ่ายเทน้ำเข้าน้ำออกแล้วก็ ป้องกันเชื้อโรคนอกฟาร์มแล้วก็ป้องกันความเค็มออกจากฟาร์ม
หมายถึงว่าปัญหาที่เราพบที่เกิดจากการเลี้ยงเนี่ยทำให้เราเขาเรียกว่าต้องมีการเปลี่ยนเรื่องของตัววิธีการเลี้ยง
ครับใช่ครับ
ตรงนี้ทำอะไรตรงนี้ทำไมเราถึงมั่นใจว่าการเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงเนี่ยจะเป็นหนทางทำให้เราประสบความสำเร็จในการเลี้ยงครับ
เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือสามารถปล่อยกุ้งได้หนาแน่นขึ้นแต่ว่าใช้จำนวนบ่อที่น้อยลงแต่ว่าคือเราเอาสองบ่อที่เราไม่ได้เลี้ยงเนี่ยเป็นบ่อพักน้ำก็คือสามารถเราโฟนน้ำได้ตลอดเวลา
อืม
ก็แล้วก็สองคือเรื่องของทางมีบริษัทก็คือพาไปดูงานอะไรอย่างนี้มาก่อนครับ
ก็เลยมีความมั่นใจในจุดนี้
ใช่ครับ
ครับปัจจุบันนี้คือทางสอลือฟาร์มเนี่ยก็คือจะเป็นการเลี้ยงก่อนเป็นการชำก่อนปล่อยลงปล่อยตรง
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เป็นการปู PE ทั้งหมดเป็นการเลี้ยงแบบพัฒนา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้อธิบายตรงนี้นิดนึงว่าเรามีการเลี้ยงยังไงบ้างครับผม
ในช่วงในผมจะมีสี่บ่อนะครับก็คือจะเป็นบ่อชีสหนึ่งบ่อแล้วก็บ่อน้ำพร้อมใช้หนึ่งบ่อแล้วก็บ่อเลี้ยงสองบ่อแล้วก็บ่อเลี้ยงหนึ่งบ่อ รวมเป็นห้าบ่อ ช่วงลูกกุ้งP12เนี่ยผมจะเอาบ่อน้ำพร้อมใช้มาเป็นบ่อชำ
อืม
พอเราชำกุ้งได้1 เดือนปุ๊บเราก็ย้ายจากบ่อน้ำพร้อมใช้เนี่ยแยกลงบ่อเลี้ยงจริงไล่บ่อน้ำพร้อมบ่อชำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นบ่อน้ำพร้อมใช้เหมือนเดิมก็จะวนลูปอยู่อย่างเงี้ย
ก็คือบ่อชำกับบ่อน้ำมาใช้เป็นบ่อเดียวกันที่เราใช้สำหรับชำกุ้ง
ใช่ครับ ใช่
ครับอยากจะให้ทางสอลือฟาร์มเนี่ยหรือคุณเอ็มเนี่ยพูดถึงเล่าถึงวิธีหรือใน concept ในการเลี้ยงของสอลือฟาร์มให้เข้าใจให้ฟังนิดนึงครับผม
อ่ คือผม concept คือผมจะชำก่อนชำกุ้งก่อนสมมติผมจะ ใช้กุ้งปล่อยประมาณ800,000ตัวเงี้ยผมจะชำในบ่อเดียวก่อนชำในบ่อเดียวก่อนเลยแล้วก็พออายุ25-30วันที่ได้กุ้งไซส์ประมาณ300ตัวโลเนี่ยครับผมก็จะแบ่งลงบ่อเลี้ยงจริง
อืม
ซึ่งการชำข้อดีอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของต้นทุนค่าไฟฟ้ามาอันดับแรกเลยสมมุติถ้ากุ้ง800,000ตัวเราเดือนแรกเราเลี้ยง4บ่อค่าไฟเราจะสี่บ่อก็หลายหมื่นแต่ถ้าเราชำในบ่อเดียวค่าไฟเราจะเสียแค่บ่อเดียวก็คือลดต้นทุนมาลดต้นทุนค่าไฟในเดือนแรกเนี่ยมาประมาณ3-4เท่าครับ
ครับ อืม อืมครับผม ขออนุญาตย้อนนิดนึงเรื่องของการคัดคุณภาพลูกกุ้งเนี่ยอย่างคุณเอ็มเนี่ยเรามีการหลักเกณฑ์ในการดูคุณภาพกุ้งยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ ในเรื่องของลูกกุ้งเนี่ยครับคือ พ่อผมมาเลี้ยงมา10 กว่าปีก็คือใช้ ของบริษัท CP มาตลอดก็ แล้วเรื่องของการเติบโตอัตราการแลกเนื้อความการทนต่อโรคเนี้ยก็คือ CP เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาครับ
อืม
ก็เลยมั่นใจตรงนี้
ก็คือเรื่องของคุณภาพเนี่ยก็คือว่าเขา มั่นใจได้
ครับ
นะตรงนี้
ครับ
ครับผมเรื่องของการชำส่วนของรายละเอียดการชำเนี่ยบ่อที่ชำเป็นบ่อขนาดเท่าไหร่ครับคุณเอ็ม
บ่อชำประมาณ2 ไร่ครับ
2 ไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครั้งหนึ่งนี่เราชำประมาณ800,000ตัวหรือยังไงฮะ
จะอยู่600,000ถึง800,000ตัวแล้วแต่ช่วงฤดูที่เราจะปล่อยกุ้งหนาแน่นหรือว่าปล่อยกุ้งเบาบางบางครับ
ครับ เป้าหมายในการชำของเรา 25-30 วันเนี่ยเราดูที่อายุหรือว่าดูที่ไซส์ครับผม
ครับ ดูที่ไซส์ครับไซส์ประมาณ300ตัวโลครับบางทีก็แค่25วันบางทีก็30วันบางทีก็35วันมันจะอยู่แต่ว่าจะอยู่ช่วงเวลานี้ครับ
ครับผมและเรื่องของขั้นตอนการชำเนี่ยเรื่องของการให้อาหารการดูแลคุณภาพน้ำการใช้จุลินทรีย์เนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงครับโดยหลักๆมีอะไรสำคัญบ้าง
ครับ เรื่อง การชำเรื่องคุณภาพน้ำในช่วงเดือนแรกเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่เพราะว่ากุ้งยังเล็กกินยังน้อยของเสียยังน้อยครับแต่ว่าจุลินทรีย์เนี่ยในช่วงเดือนแรกผมจะเน้นเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่เบียดเชื้อก่อโรคแล้วก็ส่วนในตัวกุ้งเนี่ยก็จะเป็น เกี่ยวกับพวกโปรไบโอติกบำรุงหรือว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเงี้ยครับ
ครับผมก็คือเราก็จะเน้นในเรื่องของตัวโปรไบโอติกเรื่องของการใช้จุลินทรีย์แบบว่าตัวเบียดเชื้อก่อโรค
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ครับผมแล้วอาหารที่ใช้ต้องมีคุณภาพมากไหมครับ
ใช่ใช่ครับอาหารที่ใช้ก็คือผมจะให้ตามเกณฑ์การให้อาหารของทาง CP เขาเลยครับก็
อืม
แต่ว่าคืออาหารช่วง30วันแรกเนี่ยก็คือจะคลุกโปรไบโอติกทุกเม็ดทุกเม็ดทุกกระสอบเลยครับเพราะว่าช่วงกุ้ง30วันแรกเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่กุ้งกำลัง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองอะไรเงี้ยครับถ้ากุ้งอ่อนแอตั้งแต่ทีแรกก็คือเดี๋ยวเดือนต่อไปก็จะ
อืม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ครับผมโอเคพอเราได้ชำถึงเป้าหมาย300ตัวโลแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เรื่องของการที่ว่าเราจะย้ายลงบ่
ครับ
อเลี้ยงเนี่ย
ครับ
เพราะเท่าที่ผมดูเนี่ยบ่อเลี้ยงของคุณเอ็มเนี่ยคือว่าเป็นบ่อขนาดเล็ก
ครับ
อยากจะทราบถึงว่าทำไมถึงเราถึงเลี้ยงบ่อเล็กครับผม
บ่อเล็กหนึ่งเลยจะจัดการเรื่องน้ำเรื่องน้ำได้เร็วกว่าบ่อใหญ่ครับสมมติอย่างถ้าเราเลี้ยงบ่อ4 ไร่กว่าเราจะถ่ายเทน้ำได้20%ได้30%เงี้ยมันต้องใช้เวลาหรือว่าต้องใช้ มอเตอร์ในการสูบน้ำเนี่ย มอเตอร์ตัวใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบ่อเล็กเนี่ยเราสูบน้ำแค่ครึ่งวันถ่ายเติมน้ำครึ่งวันเงี้ยมันก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันก็จะได้เร็วครับแล้วก็เราใช้พลังงานไฟฟ้าด้วย
ตรงนี้บ่อที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ข้างหลังคือขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ1 ไร่ครับบ่อนี้
ประมาณ1ไร่เป็นไร่เล็กๆความลึกเท่าไหร่ครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ความลึกถ้าเอาจากผิวน้ำก็คือประมาณ2 เมตรกว่าครับ
2 เมตรกว่า
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของตัวความหนาแน่นที่เราปล่อยในบ่อเนี่ยบ่อ1ไร่เนี่ยครับ
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
บ่อนี้ปล่อยประมาณ100,000ถึง120,000ตัวครับ
120,000ตัวประมาณนี้แล้วเรื่องของความหนาแน่นเนี่ยมันจะไม่แน่นไปเหรอครับผม
ครับ ถ้าเทียบแล้วคือมันก็ค่อนข้างที่จะแน่นแน่นอยู่ครับแต่ว่าคือบ่อเนี้ยจริงๆผมทำเป็นบ่อ ทดลองด้วยทดลองเกี่ยวกับพวกจุลินทรีย์ลดแอมโมเนียไนไตรท์ทดลองเวชภัณฑ์อะไรเงี้ยคือก็ ลองให้ปล่อยให้กุ้งมันอยู่ในอัตราที่หนาแน่นเราทดลองเวชภัณฑ์เงี้ยมันก็เห็นผลใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยบางเราใช้เวชภัณฑ์ตัวไหนมันก็เห็นผลหมดครับอืม
เห็นผล แต่คราวนี้คือเป็นบ่อทดลองด้วยปล่อยหนาแน่นอยู่ใน condition ที่หนาแน่น
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็จะเห็นผลถ้าให้ได้เร็วขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
ผมถามเรื่องของตัวแนวคิดนิดนึงว่าทำไมเราถึงปล่อยกุ้งหนาแน่นในบ่อเล็กๆครับคุณเอ็ม
อืม
มันมีผลยังไงบ้างตรงนี้เพราะเท่าที่ดูเนี่ยบ่อเราก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ครับ ผมว่าถ้าเป็นระบบของ PE 100%ระบบอย่างเงี้ยครับผมว่าถ้าปล่อยกุ้งไม่หนาแน่นผมว่าก็เรื่องของกำไรมันอาจจะไม่สมเหตุสมผลกับการที่เราลงทุนไปอะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณไร่ละ100,000ตัวอันเนี้ยครับถ้าเป็นระบบเนี้ยครับ
แล้วเรื่องของตัวการที่เราปล่อยกุ้งให้อยู่แน่นๆเนี่ยมีผลส่งผลต่อพฤติกรรมการกินอาหารหรือว่าการใช้ชีวิตของกุ้งไหมครับตรงนี้
อ่า มีครับก็คือถ้าช่วงอย่างที่บอกว่าช่วงเดือนแรกก็คือผมจะปล่อยหนาแน่นเลยในบ่อ
ที่เราชำรวมกันในบ่อเดียว
ใช่ใช่ครับคือพอเราปล่อยหนาแน่นในบ่อที่ขนาดเล็กอย่างเงี้ย พฤติกรรมกุ้งก็คือจะแย่งกันกินซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นผลดีกับการย้ายกุ้งไปเพราะว่าช่วงเดือนแรกกุ้งมีพฤติกรรมที่จะแย่งกันกินพออาหารมาปุ๊บกุ้งจะจับอาหารพอเราย้ายไปโรงเลี้ยงบ่อจริงกุ้งจะติดพฤติกรรมนี้ไปอยู่ในบ่อจริงด้วยก็คือพออาหารฟีดปุ๊บกุ้งจะจับอาหารกินเลยซึ่งตรงนี้ก็จะ
อืม
ส่งผลทำให้หนึ่งพวกอาหารแทบจะไม่มีตกค้างก้นบ่อเพราะว่ากุ้งติดพฤติกรรมนี้มา
อืม อ๋อครับก็คือเหมือนกับว่าถ้ากุ้งอยู่กันเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีพฤติกรรมพากันกินอาหาร
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ส่งผลต่อเรื่องของตัว กินอาหาร
ของเสียด้วยของเสียไม่มีอาหารตกค้างอยู่ก้นบ่อสองก็คือเรื่องของกุ้งจะจับอาหารกินดีกินดุ
ของเสีย ครับ
ใช่ครับผม
อัตราการเติบโตก็ดี
ดีด้วยครับ
ครับผม
FCR ก็ถ้ากุ้งกินดี FCR ก็ถ้าแบบไม่มีอาหารเหลืออย่าง FCR มันก็จะค่อนข้างที่จะ control ได้นิ่งครับ
อืมครับผมของเสียแล้วก็น้อยมากเพราะว่าทุกอย่างคือกุ้งกินได้หมด
น้อยมากใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมในส่วนของตัวบ่อเนี่ยครับผมเรื่องของ การให้อากาศการเลี้ยงการจัดการในบ่อดินตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณเอ็มเล่าให้ฟังนิดนึง
บ่อนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งหมดเลยครับผม
บ่อนี้ก็
ที่ใช้ concept เดียวกัน
บ่อนี้จะมีหัว O2 bubble หัวใต้น้ำก็ประมาณ20หัวครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นแค่ใบพัดตีรวมเลนแค่นี้ครับ
ครับก็คือรวมเลนตรงนี้
ใช่ครับ
เราออกซิเจนเนี่ยเราจะคุมให้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ออกซิเจนผมจะคุมให้อยู่ไม่ต่ำกว่า5ครับ DO ไม่ต่ำกว่า5
ไม่ต่ำกว่า5
ใช่ครับ
ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของการดูดเลนนะครับผม
ดูดเลนผมจะดูดทุกชั่วโมงครับ
ดูดทุกชั่วโมง
ชั่วโมงนึงก็จะตั้ง timer ครับดูดออกประมาณพอน้ำใสหรือว่าสัก5 นาทีก็จะปิดคือจะไม่ให้มีของเสียมีคราบกุ้งมี ขี้กุ้งค้างอยู่ที่ก้นบ่อเลยครับ
เราเริ่มดูดน้ำออกตั้งแต่จงกุ้งตอนอายุกี่วันครับ
ถ้าอยู่ในบ่อชำก็คือจะ15วันก่อนเลี้ยงไป15วันแล้วค่อยดูดของเสียออกแต่ว่าพอเราย้ายลงบ่อจริงปุ๊บก็จะเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงครั้งหรือว่าชั่วโมงละครั้งยิ่งถ้ากุ้งโตเนี่ยก็จะเป็นชั่วโมงละครั้งเลยครับ
หมายความว่าเราถ้าเราย้ายกุ้งจากบ่อชำมาลงบ่อดินปุ๊บเนี่ยพอเราวันแรกอีกวันหนึ่งปล่อยวันนี้อีกวันหนึ่งเราเริ่มดูดเลยหรือเปล่าฮะ
ครับ ใช่ใช่เริ่มดูดเลยครับ
อ๋อครับผมก็คือเริ่มดูดของเสียเลย
ใช่เพราะว่าเปลือกกุ้งก็คือของเสียเหมือนกันเพราะว่ากุ้งพอย้ายเจอน้ำใหม่ปุ๊บก็จะเจอก็จะมีการลอกคราบมีอะไรก็เราก็จะเริ่มดูดของเสียออกเลย
ครับผมแล้วในเรื่องของตัวจุลินทรีย์เรื่องของการใช้สีน้ำเทียมอะไรเนี่ยเรามีหลักหรือ concept ในการใช้พวกนี้ยังไงบ้างครับ
จุลินทรีย์พอย้ายกุ้งมาปุ๊บก็จะแบ่งเป็นสองสามกลุ่มครับหนึ่งเลยก็คือจุลินทรีย์ที่ เบียดเชื้อหนึ่ง ตัวแรกสองจุลินทรีย์ที่ลดของเสียลดในไตสามแล้วก็เป็นจุลินทรีย์ที่ย่อยพวกขี้กุ้งอะไรพวกเนี้ยครับจะแบ่งเป็นสามกลุ่ม
ครับ ก็คือย่อยสลายของเสียเบียดเชื้อแล้วก็ลดของเสียในน้ำลดก๊าซพิษในน้ำ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับผมตรงนี้คือในเรื่องของตัว เป้าหมายการเลี้ยงของเราครับผมเป้าหมายการเลี้ยงของเราเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของ
ครับ
auto feed เรื่องของการ feed อาหารต่างๆเนี่ยปริมาณการให้อาหารโปรแกรมอาหารเราเดินยังไงบ้างครับ
ครับ โปรแกรมอาหารในช่วงปล่อยกุ้งก็คือวันแรกเลยนะครับ100,000ตัวต่อ1 กิโลกรัม แล้วก็เลี้ยงมาถึงประมาณ30วัน30วันเนี่ยกุ้ง100,000ตัวจะกินอาหารประมาณ1กระสอบ20กิโลถึง25กิโลครับ
อืม
แล้วก็พอเลี้ยงมาถึง40วัน50วันเนี่ยก็คือจะเช็คตามยอเลยครับ
อืมเช็คตามยอ
เช็คตามยอแต่ว่าคือก็อิงเกณฑ์นิดๆหน่อยๆครับก็อย่าง45วันเนี่ยถ้า45วันก็ กุ้งหนึ่ง กุ้ง100,000ตัว ถ้ากุ้ง40,000ตัวจะกินอาหารหนึ่งกระสอบครับประมาณนี้แล้วก็
ประมาณก็คือกุ้ง 40,000 ตัวกินอาหาร1กระสอบอายุที่ 45 วัน
ใช่ครับช่วง 45 ถึง 50วันประมาณนี้ครับใช่ครับแล้วก็จะนิ่งยาวไปยันวันจับกุ้งแต่ว่าก็อาจจะมี
45-50 วันแล้ว
การเปลี่ยนแปลงบ้างตามสภาพอากาศตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างหมายความว่าเราค่อนข้างที่จะ strict เรื่องของตัวโปรแกรม feed พอสมควรใช่ไหมครับ
อิงคือก็อิงตามเกณฑ์ด้วยแล้วเราก็ดูหน้างานดูการกินของกุ้งด้วยครับดูเรื่องของสภาพอากาศด้วยใช่
ครับผม target หรือเป้าหมายในการเลี้ยงของเราเนี่ยเราเลี้ยงที่กี่วันแล้วจับกุ้งที่ไซส์เท่าไหร่ครับเริ่ม partial อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผมจะชำ30วันใช่ไหมครับพอชำ30วันแล้วก็
ครับ
ย้ายแบ่งบ่อออกมาพอย้ายแบ่งบ่อออกมาเนี่ยผมจะใช้เวลาประมาณ40กว่าวันถึง50วันก็จะจับที่ประมาณหน้าสามก็คือเบ็ดเสร็จแล้ว
ประมาณ70 วันถึง
75 ถึง 80วันครับ
70-80 วันไม่เกิน 80 วัน
ครับ ใช่ครับ
ก็คือหน้า3นี่คือเป็นไซส์สุดท้ายที่เราปิดบ่อ
ใช่ครับก็ผมมองว่าหน้าสาม ในพื้นที่ภูมิศาสตร์ของฟาร์มผมเนี่ยมันจัดการได้ ค่อนข้างง่ายแต่ว่าถ้าดันไปถึงหน้าสองอะไรเงี้ยถามว่าผมเคยทำได้ไหมมันก็เคยทำได้ครับแต่ว่ามันการจัดการมันค่อนข้างยากแล้วก็คือแบบถ้าพูดตรงๆคือเหนื่อยครับถ้าไปหน้าสอง
ครับ ครับ แล้วเราปิดบ่อที่ประมาณหน้า 3กว่าๆเนี่ยก่อนหน้านี้เราคือเรามีการแบ่งจับอะไรพวกนี้บ้างไหมฮะ
ครับ มีบ้างครับถ้ากุ้งมันหนาแน่นเกินก็จะอาจจะแบ่งจับไปช่วง50ตัวโล60ตัวโลอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีแบ่งจับไปบ้าง
ครับผมแต่ปกติก็คือไซส์เฉลี่ยที่เราทำก็คือจะประมาณ30กว่าตัวโล
ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะว่าผมจะสไตล์การเลี้ยงคือจะไม่ค่อย partial ครับจะเลี้ยงยาวแล้วก็ปิดบอร์ดทีเดียวเลย
เลี้ยงยาวแล้วปิดบ่อทีเดียวเมื่อกี้อยากให้คุณเอ็มขยายความนิดนึงเรื่องของที่ว่าในเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์ของทางเขตบ้านแพ้วเนี่ยหรือว่าในบริเวณเนี้ยเราเลี้ยงกุ้ง
ใช่ครับ ครับ
เราทำไซส์ที่ประมาณเนี้ยแล้วก็กับการต้นทุนการเลี้ยงหรือว่า facility ที่เราใส่ลงไปต่างๆเนี่ยคุณเอ็มคิดว่ามันเป็นจุดที่คุ้มทุนที่สุดแล้วใช่ไหมครับเล่าให้ฟังตรงนี้นิดนึงว่ามันยังไง
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ คือบางฟาร์มอาจจะไปหน้าสองหรือว่าบางฟาร์มอาจจะทำหน้าสี่หน้าห้าเพื่อว่าอาจจะมีกลุ่มลูกค้าของเขาหรือว่ากลุ่มแม่ค้าที่เป็นฟาร์มเป็นรับซื้อประจำฟาร์มอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมมองว่าสำหรับฟาร์มที่ของผมเนี่ยคือ35ตัวโล33ตัวโลสำหรับผมก็คือ มันเป็นการจัดการที่แบบ รวดเดียวก็คือแบบว่าไม่คือเหมือนว่าเราวางแผนไว้แล้วว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดือนแรกเราต้องทำนี้เดือนที่สองเราทำนี้พอเดือนสุดท้ายอีก15วันเราต้องทำอย่างนี้ก็คือมันเป็น โปรแกรมที่ผมเลี้ยงมาประมาณ4 crop เนี่ยครับก็ มันก็ถือว่าโอเคครับหน้า35ตัวโลนี่เป็นการเลี้ยงที่ง่ายที่สุดสำหรับฟาร์มผม
ถ้ามันคือเป็นการเลี้ยงที่เราคุมอะไรทุกอย่างได้ง่ายที่สุดแต่ถ้าที่คุณเอ็มเคยบอกว่าก็เคยดันขึ้นไปถึงหน้า2แต่ว่าเรื่องของการเลี้ยงการคุมต้นทุนอะไรต่างๆจะต้นทุนจะสูงขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของการเลี้ยงการจัดการก็จะยากขึ้นความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น
ยากขึ้นครับ ใช่ใช่ครับ
ก็คือหมายที่คุณเอ็มจะสื่อก็คือว่า คือถ้าเราเขาเรียกว่าศักยภาพเราทำได้อย่างเงี้ยดีที่สุดเราก็คือทำตรงนี้ดีกว่าแล้วถ้าเรามีตลาดตรงนี้ดันไปได้ปุ๊บเนี่ยตลาดของไซส์กุ้งตลาดไซส์ถ้าเรามีตลาดตรงนี้เราก็ทำให้มันสอดคล้องกับตลาด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ใช่ครับก็คือผมว่า35ตัวโลสำหรับผมคือมันเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายจัดการง่ายความเสี่ยงยังไม่สูงมากเพราะว่ากุ้งมันแค่ประมาณ70กว่าวัน80วัน แล้วก็เรื่องของความเสื่อมโทรมของบ่อก็มี ไม่สูงครับเพราะว่าถ้าสมมติเราเลี้ยงไซส์ใหญ่อย่าง20ตัวโล25ตัวโลหรือ20ปลายๆอะไรเงี้ยครับเราต้องใช้เวลาเลี้ยงถึง3เดือนกว่าถึง4เดือนซึ่ง3เดือนกว่า4เดือนเนี่ยดินมันจะแช่น้ำอยู่นาน
อืม อืม
ใช่ครับก็เลยมันก็จะเป็นผลกับเรื่องของดินใต้ PE ที่ว่าจะต้องเสื่อมโทรมเร็วด้วยครับอะไรอย่างนี้
อืมครับผม
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของตัวผลผลิต ทั้งหมดที่เราทำได้เนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผมโดยเฉลี่ย
อ่า โดยเฉลี่ยขอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ25-30ตันครับ
25-30 ตัน
ใช่ครับ
ก็คือประมาณปีหนึ่งเราเลี้ยง4ขอบ
ใช่ครับ
ก็อยู่ประมาณเราตั้ง target ไว้ประมาณ100 ตัน
ใช่ครับ
ประมาณนั้นกลมๆก็คือว่าถือว่าเป็นผลผลิตที่นิ่งแล้วก็ได้กำไรนะครับในสภาวะแบบนี้
ใช่ครับ ครับ ครับใช่ใช่ครับก็พอได้อยู่ครับ
ครับผมอีกเรื่องนี้ที่ผมขอเพิ่มเติมในเรื่องของตัวการใช้เรื่องของตัวเทคโนโลยี facility อะไรต่างๆเนี่ยครับผมเรื่องของเซ็นเซอร์
ครับ
อะไรเงี้ยตรงนี้อยากจะถามถึงแนวคิดว่าทำไมคุณเอ็มถึงใช้เห็นความสำคัญของเทคโนโลยีที่นำมาปรับใช้ในการเลี้ยงกุ้งเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ เพราะหนึ่งเลยก็คือผม มันเป็นธุรกิจครอบครัวครับก็คือไม่ได้มีการจ้างแรงงานข้างนอกเข้ามาครับก็คือหนึ่ง พอเรามีเทคโนโลยีแล้วเนี่ยเราสามารถควบคุมทุกอย่างเราสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่าผ่านมอนิเตอร์ของเราได้เลย
ครับ
ซึ่งพอเราควบคุมเราดูข้อมูล real time ได้24ชั่วโมงแล้วเนี่ยการจัดการในบ่อเราจะง่ายขึ้นครับแล้วก็ทันท่วงทีทันเวลา
อืม
แล้วก็ลดเรื่องของการลดใช้แรงงานด้วยครับลดต้นทุนการจ้างแรงงานด้วยครับ
อืมได้ครับผมสุดท้ายครับคุณเอ็มมีอะไรอยากจะฝากไหมครับผม
ผมว่า อาชีพเลี้ยงกุ้งมันเป็นอาชีพที่ คนรุ่นใหม่หันมาทำเยอะผมตอนนี้ใช่เพราะว่าหนึ่งก็คือ
อืม
เลี้ยงกุ้งหนึ่ง ผลตอบแทนค่อนข้างที่จะดีถ้าเลี้ยงแล้วเข้าใจหลักการของมันสอง มันท้าทายผมว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบความท้าทายคือเลี้ยงกุ้งไม่ใช่แค่ปล่อยกุ้งให้อาหารใส่แร่จบจบคือมันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแต่ละวันแต่ละวันอะไรประมาณเนี้ยครับก็ผมมองว่า เด็กรุ่นใหม่ ถ้าเลี้ยง มาทำอาชีพเกษตรมาทำอาชีพเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันถือว่า ผมมองว่าโอเค
แล้วคุณเอ็มในมุมมองคุณเอ็มว่ายังเป็นอาชีพที่เราสามารถทำกำไรให้เราได้ดีอยู่ไหมครับผม
ส่วนตัวผมว่ายังมองว่าทำได้ดีอยู่
แต่ว่าต้องมีการเขาเรียกว่ามีการวางแผนการเลี้ยง
ใช่ครับ
สอดคล้องกับการบริหารจัดการที่ดีด้วย
ใช่ใช่ครับก็คือเราไม่สามารถกำหนดราคาขายได้แต่ว่าเราสามารถกำหนดต้นทุนได้เราทำต้นทุนให้ต่ำเข้าไว้กุ้งราคาจะถูกยังไงเราก็ยังพอมีกำไรที่ว่าจะเลี้ยงต่อไปได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับถือว่าเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจถึงแม้ว่าจะเป็นฟาร์มการเลี้ยงแบบพัฒนาแต่ว่าเราได้มีเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุน
ครับ ครับ
โดยการที่ว่ารวมต้นทุนต่างๆ
ครับ
ให้ได้ใช้ facility ได้ น้อยที่สุด
ครับ
cost ได้น้อยที่สุด
ครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอ็มมากครับสำหรับข้อมูลการเลี้ยงกุ้งของส.ฤ.ฟาร์มครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ครับผม